ประชุมกันที่เมืองกุสินารามหานครหมด แต่ว่าพระมหากัสสปที่ไม่ทราบข่าวองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็อยู่ป่าลึกไม่ทราบข่าว ชาวบ้านบอกว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จไปสู่กรุงกุสินารามหานคร เมื่อพระมหากัสสปทราบว่าองค์สมเด็จพระชินวรไปที่นั่นก็ตามไป ไปถึงระหว่างตามทางพักร้อนปรากฏว่ามีปริพาชกคนหนึ่ง มาจากเมืองกุสินาราถือดอกจำปาดอกใหญ่ที่บรรดาชาวสวรรค์ทั้งหลายโปรยปลายมาบูชาพระพุทธเจ้า จึงถามว่าโคบุริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญ เวลานี้ท่านได้ทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปไหนอยู่ที่ไหน บุรุษคนนั้นก็กล่าวว่าเรารู้เรามาจากเมืองกุสินารามหานคร เวลานี้องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนิพพานเสร็จแล้ว เขากำลังนำขึ้นสู่เชิงตะกอน เพื่อจะเผา ท่านเห็นดอกไม้ในมือของเราไหมดอกชบามันใหญ่เท่ากับด้ง เป็นดอกชบาที่บรรดาเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลายโปรยปลายมาบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการนิพพาน เมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นฟังคำจากปริพาชก ท่านที่เป็นพระอริยเจ้าก็แสดงธรรมสังเวช ว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงดับขันธ์เข้าสู่ทัพปรินิพพานเสร็จแล้ว สรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถึงแม้ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า ก็ยังตกอยู่ในขั้นของอนัตตา ของไตรลักษณญาณคืออนิจจังทุกขังอนัตตามีการสลายไปในที่สุด สำหรับพระที่ยังไม่เป็นพระอริยเจ้าก็แสดงความเสียใจร้องไห้ไปตามๆกัน ในเวลานั้นก็ยังมีพระไดยำอยู่องค์หนึ่ง เป็นพระบวชภัยแก่เขาเรียกวุฒบรรพชิต คำว่าวุฒบรรพชิตหมายความว่าพระแก่องค์หนึ่ง นั่งอยู่ในที่นั้นเขาแสดงธรรมสังเวชคือพระอริยเจ้าแสดงธรรมสังเวชแก่ก็เฉย บรรดาพระที่เป็นปุถุชนทั้งหลายร้องไห้เสียดายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแกก็เฉยรู้สึกว่าแกมีอุเบกขาดี แต่ความจริงฟังตรงนี้คิดว่าดีแต่เนื้อแท้ของแกเป็นคนมีจิตใจเต็มไปด้วยความอัปรีเป็นอย่างมาก เห็นบรรดาพระทั้งหลายร้องไห้กันแกก็ห้ามปราม ว่าพวกท่านจะร้องไห้ไปทำไม พระสมณะโคดมนิพพานหรือว่าตายไปเช่นนั้นมันการเป็นการดีแล้ว เพราะว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระสมณะโคดมแกไม่แสดงความเคารพเลย แกไม่เคารพในพระพุทธเจ้าเลยว่าตายเสียก็เป็นการดี เมื่อมีชีวิตอยู่นี่บัญญัติโน่นบัญญัตินี่ห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้ ดูเหมือนว่ามือและเท้าของพวกเรานี้จะเหยียดออกไปก็จะไม่ได้มันผิดไปเสียหมด เวลานี้สมเด็จพระบรมสุคตคือพระสมณะโคดมนี่แสดงความไม่เคารพ ตายเส้นได้เป็นการดีเราจะได้สะดวกกับการปฏิบัติ ตังสุตวาเมื่อสาวกพระองค์สำคัญของสมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคคือพระมหากัสสปได้ทรงสดับ การกล่าววาจาจ้วงจาบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนั้นก็รู้สึกสลดใจ แล้วก็มีความรู้สึกว่าพระองค์นี้มีความจังไรในจิต ไม่ได้มีความคิดที่จะเคารพในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่น้อยนี่คนบันทึกเสียงก็ระวังหน่อยนะ นี่เหลืออีก1 นาที30 นาทีวันนี้ก็คงยังไม่จบจะต่อไปเลยสักนิดหน่อยไม่งั้นก็ไม่ถึงที่เผา เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสละเวลามีค่าของพระองค์ หวังประสงค์จะรื้อสัตว์ค้นสัตว์ให้พ้นทุกข์เพื่อมีความสุข แต่ถ้าว่าวุฒบรรพชิตพระบทภัยแก่ไม่ได้ปฏิบัติตนเป็นคนดี แต่ขั้นจะขับจะไล่จะด่าจะตีกันในเวลานี้ <coughs> นี่ท่านคิดมากคนมีคนดีเขาคิดยาว ถ้าคนเลวในคิดสั้นอยากจะชั่วยังไงก็ชั่วไปบทมาเท่าไรก็ตามที ดีไม่ดีก็บทเป็นอุปสมชีวิกาอาศัยพระพุทธศาสนาเลี้ยงชีวิต มิได้คิดที่จะปฏิบัติตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร อย่างวุฒบรรพชิตองค์นี้เป็นพระที่มีความเลวมาก เขาเจริญศีลสมาธิปัญญากันให้จิตสะอาด แต่เธอกลับเห็นว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงบัญญัติพระวินัย ห้ามบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายสร้างทำความชั่วตัวกลับไม่ชอบ เห็นว่าเป็นระบอบที่กดขี่เกินไปจะเหยียดมือและเฉียดเท้าก็เหมือนจะทำไม่ได้ เห็นว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตายไปเสียแล้วพระวินัยก็คงไม่มีผลเพราะว่าอย่างนั้น เพราะคนห้ามตายจะทำยังไงก็ทำได้ สำหรับพระมหากัสสปท่านคิดยาวไปกว่านั้นท่านเป็นอรหันต์ และในกลุ่มนั้นมีพระอรหันต์มากกว่าบรรดาพระที่เป็นปุถุชน คือพระที่เป็นปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลสบทภายหลังมีไม่กี่องค์ส่วนใหญ่เป็นพระอรหันต์ ความยับยั้งในจิตใจของท่านย่อมมี จึงได้พากันคิดว่าภิกษุองค์นี้เลวเกินไปสำหรับผ้ากาสาวพัส แต่ว่าเราจะลงโทษจะขับจะไล่จะตีจะด่าจะว่าลงดันกรรม บรรดาผู้เดียรถีย์ทั้งหลายก็จะพากันกล่าวจ้วงจากพระธรรมวินัย ว่าพระสมณะโคดมตายไปไม่ทันอะไรไม่ถึง7 วัน บรรดาสาวกของท่านก็ทะเลาะด่ากันตีกันขับไล่กันจึงได้อดใจเข้าไว้ไม่ว่าอะไรทั้งหมด คือแกจะยุพระเป็นรายการใดบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายก็นิ่งไว้ในใจ ว่าถึงการเมื่อไรจะจัดการทันที